สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สวัสดีพี่น้องป้องปายครับมาแล้วมาแล้วมื้อนี้มาซ่าในจักหน่อย เนื่องจากว่าเตรียมการ นะครับ สิเฮ็ดแป้นปูเวทีใหม่ นะครับมื้อนี้ก็เลยมาซ่าแน่พี่น้องจนว่าบ่ายแล้วล่ะ นะครับ แต่เช้ากะบ่ทันได้ลงคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับก็เลยสิมาเอาช่วงบ่ายนี่ล่ะพี่น้องนะครับสิแป้นปูเวทีใหม่ นะครับ กะคือจังพี่น้องเห็นคลิปผมว่าน่ะเวทีมันหรูนะครับมันทะลุลงไปนะครับก็เลยว่ามื้อนี้เชฟใหม่ กับสร้างตอกมาซอยกันนะครับนี่กำลังถอนตะปูอยู่พี่น้องเอ้ย เฮล มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใส่แป้นแบบนี้เลยพี่น้องบาดเนี่ย อ่ะ โอ้ได้ถอดมาสุดตัวเลยติตะปูนี่มีตะปูคือหลายแต่ว่า
เป็นนี่ละจังมาตรฐาน
ใส่ละวงเดือนจะเอามานำมาวงเดือน
มาอยู่
เอาวงเดือนมาเจียมาเนี่ยมาแขบคางนี่พี่น้องมองได้มันนูนมันบ่ซ้ำกันเขาก็ได้ เจียออกจักหน่อยนึงเพราะว่าเปลี่ยนมันจะโค้งอยู่ได้พี่น้องนี่ นะครับ เวที ความกว้างมัน2 เมตรกว่า ความยาวมันก็ ประมาณ5 เมตรนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันจะได้ใส่2เทื่อ2 เมตร 40 2 เมตร 40คูณ5 เมตร นะครับจะได้ใส่แป้นหลายเติบ ครับเอา บานนี้ก็จะได้ขนตู้ขนหยังลงสักตัวบานนี้ สร้างตอกจะได้ถอดน็อตออกแล้วสร้างตอกนี่ ถอดแป้นออกเบิดเลยเนาะ เอ้าปลั๊กพ่วงเขาอยู่หัน ก่อบักใหญ่ๆนั่น ก่อบักใหญ่เสียบปลั๊กอยู่ไปก็ได้เดี๋ยวเขาเสียบให้ นะครับกินข้าวแล้วว่างั้นพี่น้องครับนี่ กินข้าวแล้วก็เลยลุยกันต่อเลยนะครับ บรรยากาศอยู่บ้านน้อยจานลอยฟ้าวเฮ็ด ญาติมันบ่ทันวันที่22นะครับไลฟ์สด EP 2นะครับวันที่22นี้นะครับผมกับ ดนตรีสดนะครับนักดนตรี น้องนุ่งทีมงานจานลอยมาซอยทั้ง พุ่นละเล่นน้ำกันตะกี้อยู่ ทั้งมุกดาหารพุ่นละนะครับเพิ่นสิลงมาซอยกัน นะครับพี่น้อง ก็เลยว่า สิเตรียมมันไว้ให้เพิ่น นะครับ แล้วขนขาตู้ลงก่อนบัด ถอดตู้ก่อนเนาะ ถอดตู้ก่อนขนลงก่อน มันจังสิบ่อันตราย <coughs> ตู้ลงก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ขอโทษขอไปเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย ทึ่งถือกล่องทึ่งถือตู้ นี่ครับเปลี่ยนตัวนี้ นะครับมันทะลุปุโปงเบิดแล้ว พอสิย้าย อันนี้นะครับโอ้โอ้กระตัวหักตัวนี้มีมึง แตก โอ้ย เอาทางนี้ เสียงไว้นี่ก่อน ให้เอาแป้นออกก่อน นะครับจะได้ขนแป้นออก เพื่อจะได้ปูแป้นใหม่นะครับตอนนี้ก็ ให้สร้างตอกเพิ่นเอาสว่านยิงออกเลยนะครับ มันก็บ่ถือว่าแดดแห้งเลยเนาะก็พอดีอยู่ดอกซ้ำนี่ มันล่มมานี่ เก็บไว้ในเด้อเอาไว้ใส่ต่อ บ่ได้ซื้อน็อตมาเพิ่มอีก ใส่น็อตเก่าก็ได้ดอกเนาะบ่หยังดอกเนาะ แล้วหากระป๋องมาใส่กันนะ มันจังสิบ่เหี่ย ปูแป้นแบบบ้านๆเฮาเลยพี่น้องครับเป็นไม้แบบบ้านเฮาเลยนะครับพี่น้อง เพราะแต่มันเท่ากันมันเพียบซ้ำกันนะครับพี่น้องครับได้อยู่ โอ้ยตะปูมันคือหลายแท้ เอาได้แล้ว ใส่นี่น็อตนี่ สิได้ลื้อซุ่มนี่อีกพี่น้องเอ้ยบาดนี่ นะครับ ตอกไว้แล้วก็ได้ลื้ออีกคือเก่า ว่าเป็นหยัง นะครับถือซะว่า หาประสบการณ์ไปเรื่อยพี่น้องนะครับ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยนะครับ แต่ว่า EP 2นี่ครับวันเสาร์ที่22นี่แหละครับ EP นี่สิเฮ็ดให้มันแบบสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับพี่น้องครับเนาะจะได้กับฝากพี่น้องแฟนคลับ FC เฮาติดตาม นะครับ EP 2นะครับอย่าถิ่มอย่าปากันนะพี่น้องเด้อฝาก มาเบิ่งมาแย่งน้ำกัน นะครับ EP 2เร็วๆนี้วันเสาร์ที่22อีกบ่กี่มื้อนี่พี่น้องมื้อนี้วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อีก 3-4 มื้อครับพี่น้องจะว่าฟ้าวเร่งให้มันแล้ว นะครับย่านเวทีบ่ทัน นะครับส่วนสถานที่แล้วอาจารย์ร้อยก็สิได้ยกไปอีกนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคเดตอยู่เฮือนเสียงมันดังเมื่อนั้นไล่สดอยู่บ้านนี่ก็จังว่าดังเติบ นะครับเราต้องเอาออกไปนอกทุ่งนา ในจักหน่อยเพราะว่าคอนเซปต์นั่นก็คือ ร้อยซี่วาไรตี้โชว์เป็นคอนเซปต์ร้อย ซี่ครันตี้โชว์นะครับเป็นขั้นทีแล้วพี่น้องเด้อรอบหน้านะครับ เนี่ยใส่เฟื่องกวนเสียนะครับ ร้อยซี่คันทรีโชว์นะครับเป็นรอบหน้านะครับ EP ที่2นะครับส้มฟรีคือเก่าละพี่น้องแล้วแต่ศรัทธาพี่น้องนะครับเพิ่นสิ เบิ่งสิแย่งจังไดก็แล้วแต่ศรัทธาพี่น้องนะครับ ร้อยซี่ คันที่โชว์นะครับเป็น EP 2นะครับ แล้วก็ทีมนักดนตรีก็สิ4ชิ้นครับบัดนี้ก็สิเป็น กลองชุดเป็นเบสเป็นกีตาร์เป็นคีย์บอร์ดนะครับเฮาสิใส่เต็มยศเลยบัดนี้งอรอบว่างหันรอบแรกมันชุลมุนในจักหน่อยนะครับ EP แรกว่างหันก็ได้ประสบการณ์มาแล้วพี่น้อง EP ต่อไปเฮาก็เลยว่าเฮ็ดให้มันดีกว่านี้นะครับพี่น้องครับเอา จวดจาดฟาดบึ้มไปสละพี่น้องเอ้ยคนมันมักเนาะ ฝากพี่น้องเบิ่งแย่งกันคือเก่าคือเดิมนั่นล่ะครับ นะครับติดตามทางเพจ พิมพ์เข้าไปเพจหลอยวันแมนโชว์แฟนเพจนะครับมันก็สิเด้งขึ้นมากดติดตามถ้าเบิ่งมือไลฟ์สดให้มันเด้งขึ้นมาติ้งหน่องเลยนะครับพี่น้องครับ ถอดแป้นก่อนครับตอนนี้เบื้องต้น นะครับ ถอดแป้นแล้วก็สิใส่แป้นสันตัวเฮา เชฟไม้เพิ่นเอาไปถอนตะปูอยู่ทางพุ่น นะครับต้องถอนตะปูไว้ ถอนตะปูออกแล้วก็จังสิได้ มาอันตัดแป้น มาใส่นะครับพี่น้องครับ บริเวณในบ้านโอ้นี่เด้แนวเลื่อยเพิ่น เลื่อยวงเดือนเพิ่น แน่แนวเลื่อยเตรียมพร้อม หมวกคอยไปใส่แล้วเนาะมาเลยเนาะ หาหมวกก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะแดดแล้วบ่ โอ้งัดตะปูน้อยก็ตอกจิ้มไว้ซื้อดอกหันตะปูน้อยๆนั่น แกะซื้อก็ออกรถเอารถสร้างหัวมัน พอเปลี่ยนมันสิบ่ได้ใส่แล้วล่ะตัวนี้สิไปเฮ็ดตู้แล้ว เปลี่ยนไม้อัดว่าสิเฮ็ดตู้ ว่าสิให้เลขเศร้าเฮ็ดตู้ให้ซะนี่ ให้เลขเศร้าตีเป็นตู้ให้ใส่อันเบสอันใส่อันสี่ดอก ใส่เลขเศร้ามันจัดการให้ ฮ้อนแดดแล้วบ่ <laughs> ฮ้อนแดดแล้วฮ้อนแดดแล้ว แต่ว่าจังหน่อยมันก็แดดบดได้บัดนี่ ค่ำมาเนี่ยแดดก็ลงมาได้บัดนี่
พุ่นแหละพอดีเลย
เอาไปพุ่นแล้วเนาะ
หมองเฮ็ดพิธีเขา
แม่นแม่น ยกไปได้หามไปได้พร้อมเวทีง่ายๆพี่น้องเอ้ย หามได้ยกได้สบาย เลื่อนขาไฟออกบ่ ยังไปทางข้าง ยังไปเลยทางบนมันหมุนได้อยู่ พุ่นละ โก้ปานยังบัดนี่ ระวังแต่ตะปูนะอยู่เปลี่ยนนั่น อ้าวยกตัวนี้ไปซะนะ โอ้หนักเลย เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเอาไป นี่ ยก3คนก็ได้พี่น้องครับ โอ้โหกกค่อยๆโอ้ตาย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 กกลำไยค่อย ไปห่มบุญนะเฮ้า
เดือดพุ่นจังหน่อย
เอาตัวนี้ก่อน ทีละตัวทีละตัว ตัวนั้นเอาไว้น้ำก้น พอได้ละได้แคบไม้ใส่ง่ายๆเนี่ย ไม่เปลี่ยนอัดเขาก็สามารถเฮ็ดเป็นนั่น ตู้ลำโพง ตีเป็นตู้ลำโพงได้นะครับ แล้วตัวนี้แล้วจะเอาตัวนั้นเนาะ ทีละตัวทีละตัว มันจะง่าย นะครับ เอาฝากพี่น้องแฟนคลับ FC อีกเทื่อนึงนะครับเด้อวันที่ 22 นะครับวันเสาร์ที่ 22 นี้ไลฟ์สด EP 2 ชมฟรีนะครับทางเพจหลอยวันแมนโชว์แฟนเพจ นะครับวันที่ 22นะพี่น้องเด้อวันเสาร์ นะครับฝากพี่น้องเขาเบิ่งแย่งน้ำกันแน่ นะครับผู้ใดมี กำลังศรัทธาหรือว่าอยากซอยค่าน้ำมูกน้ำมันหรือว่าอยากซอยค่าเครื่องดื่มอาหาร ทีมงานนะครับก็สามารถโอนมาได้อยู่ในหมายเลขบัญชีจารย์หลอยนั่นแหละพี่น้องนะครับผมเนาะนะครับขอบพระคุณสุกูสุคนนะครับสิพัฒนาไปเรื่อยๆสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 EP 5จนกว่าสิเข้าที่เข้าทางจนกว่าสิคักอีหลีพุ่นน่ะจังสิกล้าขายบัตรน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยนะครับเอ้า ช่วงนี้ก็ขออนุญาตเฮ็ดเวทีกับทีมงานก่อนเดี๋ยวจะได้มื้อแลงแล้วจังสิอัปเดตคลิปให้เบิ่งอีกคลิปนึงก็แล้วกันพี่น้อง คลิปนี้เอาซ้ำนี่ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อแลงนะครับคลิปที่2เวทีเสร็จแล้วค่อยจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวเฮ็ดกับทีมงานก่อนเด้อบัดนี้เด้อ อ่ะสบายดีอยู่ดีมีแห้งคือเก่าคือเดิมนั่นล่ะพี่น้อง นะครับอย่าลืมเข้าไปเบิ่งงัวเชฟไม้น้ำในเด้อ ใครจะได้งัวนะครับเชฟไม้เพิ่นขายงัวอยู่ตอนนี้นะครับเข้าไปเบิ่งงัวน้ำเชฟไม้น้ำ ลงให้แล้วเมื่อเช้าเมื่อวานนี่ก็ดี
หลายงัวหลาย
งัวหลายอยู่ช่วงนี้นะ
มาใหม่อีก
นะครับ
หาหกตัว
เดี๋ยวสิเข้าไปถ่ายคลิปอีกอยู่ดอก นะครับแต่ช่วงนี้ยังยากนะเวทีอยู่ นะครับเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับจวดจัดกับทีมงานผู้บ่าวไทยบ้านคือเก่าคือเดิมครับผม